ดาวหาย ดาวหายไปไหนนะ ดาว ขอดาวให้หนูหน่อย
ว้าว
เลย พูดดังเล็ดนี่ ไอปิดปากไหมลูกไออ่ะแดงจะไปไหม จะไปไหม หื เอ้ยโอ้ยหมาปะนะ โอ้ยหมา โอ้ยหมาสิลูกล่ะ โอ้ย ย้ายไรลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วไป เรียบร้อยแล้วแดงแดงมาย้ายไรมันเองไป ไปเดี๋ยวนี้เลยนั่นลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ไปแล้ว เนี่ยมาตั้งไว้อย่างนี้ลูกละ เอาใส่จักน้อยหรอกมุกเจ้าก็เอาติ๊กนั่นเราไปนาเลย หายไปไปลงมาเอาเข้ามาเข้ามามันแดดฮ้อนโอ้ยโอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดดโอ้ยเอ้ยฮ้อน โอ้พอแล้วพอแล้ว มาไปกินผักต่อไปกินผักต่อเด้อไปกินผักเนาะ
น้ำป่าเขาประมาณเรื่องแตงโมเนาะ มันได้หลายแล้ว เห็นเงินแสน
ไปนกนก นก
มาตั้งลอย
นก เฮ้ยตั๊กแตน ตั๊กแตน ฮึบนี่ มาตั๊กแตนเลยเอานี่นี่อ่ะขึ้นมาข้างบน
มาแห้งนะ เอาไหนเอากำลังแข็งแรงไหนไม่รู้
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา นั่นตั๊กแตนโย ผูกโบทัดดอกจำปา นมนมละกระชุ่มกระชวยโอ้ย ตึงตึ๊ตึงตึงตึงตึ๊ตึงตึง เรายงยุ่งไปเอาเต้นเต้นมันกันน่ะตึ๊ตึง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 ตึ๊ตึงแม่แม่แม่ตาตัวตึ๊ตาตาดูนี่ตาคนดูนี่ตึ๊ตึงตึงตึงตึ๊ตึงตึงตึ๊ตึงตึงตึงตึ๊ตึงตาตึ๊ตึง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 ตึ๊ตึงตึงตึ๊ตึงตึง เอ้ยตบมือ Baby shark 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 Baby shark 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 Baby shark shark มันเต้นในโรงพยาบาลนั้น Baby ท่านได้เหตุได้อารมณ์ท่านได้ท่านได้มา แม่แม่ อันนี้คือหมั่นเขี้ยวนะคะคือคันแขวไหม คือเขามีแบบว่าเขาดีใจหรือว่าคันแข่วบางทีไหม เออ นะคะ เออ ฮ่า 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 เออ พี่พลอย ฮ่า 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 เอา พี่พลอย พี่พลอยเด้าหน่อย พี่พลอยเด้าให้ดูหน่อย ฮะ จ้า ปะที่จ้าจ้า ฮะ จ้า ปะที่จ้าจ้า ฮะ จีดาปะที่จ้าจ้า ฮะ นี่เพชรก็เก่ง จีดาปะที่จ้าจ้า โอ้ย หลานข่อยสองคนเลยเห็นบ่